อ่ะโอเคเอาใหม่ตอนนี้เป็นอะไรลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว ขาขาลงขา
ตอนนี้เป็นรถเหรอลูกไหนแม่ขอดูหน่อยสิให้เพื่อนดูหน่อย
แล้วก็มันยกขาได้เลยเห็นไหมมาแสดง
อ่ะโอเคต่อไปจะแปลงเป็นอะไรลูก
จะเป็น อาจจะมัดแปลงร่าง ไปดึงส่วนอันนี้ก็ดึง ส่วนนี้ก็ดึง
ที่สิอ่ะ
ก็เปิด
โอเค
ก็ เห็นหน้า แล้วก็ เอาหู เออเอา
อ่ะเสร็จยังอ่ะโชว์โอเคด้านหน้าด้านหลังด้วย
เป็นมาต้อง ตีอันนี้ก่อน แล้วก็ตีอันนี้ก่อน ตัวต่อนะ มันติดแน่นนะครับ ติดแน่นนะครับครับผู้ชม
ที่ อ่ะเดี๋ยว